น้องนิวตรงไปจนกว่าจะถึงหัวมุมนะลูก ให้ถึงหัวมุมฟุตบาทแล้วค่อยปรับเข้าลูก จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ไม่มีวอค่ะ วอแบตหมด สอนได้คนเดียว มีสอนวันละสี่คนนะคะ ครูแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลย วันละสี่คน คนละสองชั่วโมง สอนตัวต่อตัวนะคะ ไม่รวมกัน คนละสองชั่วโมง คนนี้จบคนนั้นขึ้นต่อกันเลยนะคะ อันนี้ก็ดูน้องนิวสอบ อ่า หัดนะคะ หัดสอบท่าแรกนะคะ ท่าสอบท่าแรก ชิดฟุตบาทห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซน อืม ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้คือครูสอนวันแรกเองนะคะเนี่ย ครั้งแรกนะคะ วันแรก เรียนวันที่สี่นะคะ อ๋อ สวยงาม หัดไปแล้วซ้อมประมาณสี่รอบนะคะ ซ้อมไปประมาณสี่รอบ ก็ได้แบบนี้เลย วันแรกนะคะที่หัดนะเนี่ย น้องนิวรอแป๊บนึงลูก อ๋อ เป๊ะมากนะคะ ได้แล้วอะลูก เออ รอบที่สี่เองนะ สามสี่ สี่รอบเอง เข้าใจยัง รอบหน้าจะลืมไหมลูก ไม่ลืม <laughs> ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่เป็นไรหรอกลูก ครูรู้ว่าหนูทำได้เป็นเพราะว่าวันนี้วันแรก วันแรกที่ครูสอนอันนี้แล้วหนูทำได้เลย แปลว่ามารอบหน้าเดี๋ยวครูแค่ทบทวนเดี๋ยวหนูก็คงทำได้เหมือนเดิม เนาะ ไม่เป็นปัญหาทำได้ เฮ้ย เป็นไงล่ะ วันแรกร้องไห้เลย เลี้ยวไม่ได้ <laughs> ร้องไห้เลย เลี้ยวไม่ตรง โอ้ย วันนี้เรียนไปสามวันเอง เมื่อวานออกถนนก็ออกได้ วันนี้สอบท่าสุดท้าย เรียนท่าสุดท้ายท่ายากก็ทำได้ เก่งอะเนี่ย ไปเดี๋ยวถอยหลังเข้าซอยครูดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวครูพาวนบนถนน ไป เก่งและน่ารักมากนะคะ นักเรียนครูเพ็ญ ไปลูกเลี้ยวขวาไปนะคะ นี่จอดชิดสวยๆเลย ไม่เบียดไม่ชนนะคะ รอบแรกๆชนนะ รอบแรกเลยครั้งที่หนึ่งห่าง ครั้งที่สองชน ครั้งที่สามเบียดเบียดหน่อย ไม่ค่อยตรง ครั้งที่สี่นี่ตรงเลย <laughs> เออ ให้ได้อย่างนี้นะคะ แค่ตั้งใจ น้องอ่ะ น้องขี้กลัวก็จริงนะคะ แต่ก็ตั้งใจนะ เป็นคนตั้งใจ ตั้งใจทำ มันมีกำลังใจอะค่ะ ว่า เอ้ย เฮ้ย เราขับรถไม่เป็น แต่พอมาเรียน สองสาม วัน เอ๊ะ เราว่าเราขับรถเป็นนะ เมื่อกี้ถามน้องว่า หนูมั่นใจไหมลูกว่าหนูขับรถได้ มั่นใจค่ะครู นะ น้องบอกมั่นใจค่ะ หนูว่าหนูไปได้ แต่หนูยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เออ พอเขามีความมั่นใจนะคะ ว่าเขาทำได้ เขาก็จะพยายามทำ ทำ ทำให้มันดีขึ้นนะคะ เก่งมาก วันแรกมาเรียนนี่ร้องไห้ครูตกใจเลย <laughs> สอนยังไม่ได้ดุเลย แค่แบบสอนแล้วทำไม่ได้อะค่ะ ร้องไห้ นางร้องไห้เลย น่ารักอะ น้อง น้องนิวเป็น เป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย หัวอ่อน ก็น่ารักมาก ที่ทำได้เป็นเพราะไม่ดื้อกับครูนะคะ คนไหนดื้อๆอะ ดื้อแบบไม่ค่อยฟังอะ ไม่ค่อยสนใจครู ครูพูดอะไรก็ไม่ ไม่สนใจ อันนี้เรียกดื้อ แบบนั้นไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากก็เหมือนกันหมดละค่ะ ถ้าไม่ฟังครูใครๆก็ทำไม่ได้นะคะ แล้วดู น้องเลี้ยวจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วล้อซ้ายทับเส้นเป๊ะๆนี่คือการฝึกของครูมานะคะ ว่าทำไมน้องถึงกะระยะล้อซ้ายเทียบฟุตบาทได้นะคะ เป็นเพราะว่าครูสอนให้กะระยะล้อซ้ายตั้งแต่วันที่สองของการเรียนเลยค่ะ เนาะครูบอกไปแล้วหลายคลิปแล้วล่ะ แต่อยากให้ดูน้องคนนี้ วันแรกแต่ก็ไม่อยากถ่ายคลิปไว้นะครูถ่ายคลิปไว้ไม่ได้หรอกน้องร้องไห้ <laughs> ครูอาจจะถ่ายคลิปเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะเออแต่อยากแบบให้เห็นพัฒนาการนะคะ ว่าน้องแบบมีพัฒนาการที่ดีมาก เป็นเพราะตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ดื้อกับครู ตั้งใจเรียนอยากเป็นอยากเป็น น้องอยากเป็นอยากเป็นอยากเป็นเพราะน้องจะต้องเอารถไปใช้นะคะ คุณแม่ซื้อรถคันใหม่ให้ ต้องไปเรียนนะคะ ไปเรียนแล้วก็เอารถไปใช้ด้วย ต้องขับรถของที่บ้านให้ได้ แล้วขับในกรุงเทพมันก็ไม่ง่ายนะคะ กรุงเทพรถเยอะ ต้องขับแบบปลอดภัยนะ ขับให้เป็นนะคะ ถึงจะรอดนะ ขับไม่เป็นงูปลาเดี๋ยวก็โดนชน โดนชนเพราะว่าโดนเขาว่าด้วยสิว่าขับรถไม่เป็นเนี่ย น่าเสียใจ น่าเจ็บใจนะคะ เขาว่าเอา ถ้าเกิดว่าเราไปเรียนนะคะ เราไปเรียนแล้วเราได้แต่ใบขับขี่แต่ขับรถไม่เป็น เขาลงมาด่า ขับรถยังไงเนี่ย ซื้อใบขับขี่มาไหม โอ้โห เป็นไงล่ะ มันเถียงเขาก็ไม่ออกนะคะ พูดลิ้นจุกปากเลยอะค่ะ พูดไม่ได้นะคะ ว่าฉันเป็นนะ ฉันเป็น นี่คือมันอุบัติเหตุจริงๆ เราก็เถียงไม่ได้ด้วยนะ บางครั้งเนี่ย ใครผิดใครถูกเรายังไม่รู้เลยนะ เรายังงงเลยว่าไอ้ความที่เราขับรถไม่เป็นนี่แหละค่ะ ไม่รู้เราผิดหรือเปล่าวะ เขาบอกว่าเราผิด เราก็คิดว่าเราผิดอีก เพราะเราไม่รู้นะคะ ว่าเราผิดหรือถูก เราขับรถไม่เป็นไง ก็เขาว่าเราเราก็ลิ้นจุกปากอีก แบบพูดไม่ถูก อะไรเอือๆอักไป เถียงเขาก็ไม่ได้ แต่ครูเชื่อว่านะคะ นักเรียนของครูนะคะ ที่มาเรียนกับครูจบ จบไปแล้วขับรถเป็น ไม่มีใครมาว่าแน่นอนว่าขับรถไม่เป็น ครูเชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะนักเรียนครูขับรถเป็นจริงๆ ไปสอบใบขับขี่ก็สอบผ่านด้วยความสามารถของตัวนักเรียนเอง ไม่ดิวนะคะ ไม่ดิวกับขนส่ง ครูไม่ดิวกับเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าอันนี้นักเรียนครูเพนนะคะ แบบพี่ให้ผ่านหน่อยนะนู่นนี่นั่น มีทรงมีซองมีใต้โต๊ะกันไม่มีนะคะ ไม่มีเด็ดขาดนะคะ นักเรียนครูสอบผ่านได้จริงๆ คนอื่นผ่านนักเรียนครูก็ต้องผ่าน ทั้งเรียนครูตกคนอื่นก็ต้องตก ใช้เกณฑ์เดียวกันนะคะ ครูไปก็เหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะ ครูพานักเรียนไปสอบก็เหมือนคนปกติทั่วไปที่ไปสอบ ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรเป็นพิเศษ นี่น้องก็ถอยหลังเข้าซองนะคะ เอง น้องถอยหลังเข้าซองเป็นตั้งแต่วันที่สองเลย ถึงแม้วันแรกจะขับรถไม่ตรงเลี้ยวก็ไม่ได้ก็ตามนะคะ แต่ถอยหลังเข้าซองเป็นตั้งแต่วันที่สองที่มาเรียน อืม นะคะ เกียร์เดียวด้วยนะ ซองไม่ได้ยาวนะคะ ซองเท่ากับของขนส่งนะ ขนส่งก็ซองขนาดนี้นะคะ ขนาดเดียว บางที่น่ะ มีซอง ซองเล็กซองใหญ่ไง ซองเล็กสำหรับรถเก๋ง ซองใหญ่สำหรับรถ รถกระบะ แต่ที่มุกเนี่ยซองเดียวค่ะ ซองขนาดเดียวเลย รถเก๋ง รถกระบะก็ซองขนาดนี้ มันก็ดีสำหรับรถเก๋งแค่นั้นเองนะคะ แต่ถามว่าคนขับรถไม่เป็นก็เข้าไม่ได้อยู่ดี ดูน้องสิ จอดสวยเป๊ะๆเป๊ะๆ ชิดด้านซ้ายด้วยนะคะ รถจอดตรง สวยมาก สวยเหมือนหน้าตาคนขับเลย <laughs> ครูดีใจนะคะที่ได้สอนนักเรียนที่แบบมีความพยายามมีความตั้งใจมาเรียนแล้วก็ไม่ได้ให้เสียเงินเปล่านะคะมาเรียนก็ตั้งใจเรียนค่ะ ไม่ใช่มาเรียนทำเอะอะทำอะไรไม่ได้ก็แบบจะนอยครูจะโกรธครูเวลาครูดุก็โกรธครูนอยไม่อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะ เป็นครูก็ต้องดุได้ค่ะเพราะครูเป็นครู อะไรผิดอะไรถูกก็ต้องสอนกันได้ต้องบอกกันได้ และอีกอย่างหนึ่งนักเรียนจะทำได้ก็ก็คือนักเรียนต้องเชื่อฟังครูนะคะครูสอนอะไรครูบอกอะไรที่มันผิดมันถูกก็ต้องฟัง ฟังเสร็จแล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขค่ะเปลี่ยนใหม่ ก็มีบางคนที่ไม่ดื้อค่ะแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้ <laughs> มีรอบเช้านะคะ อยากจะเปลี่ยนแล้วครูแต่มันเปลี่ยนไม่ได้มันติดอ่ะมันเคยตัวนะคะติดทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ดื้อกับครูนะแต่เขาเปลี่ยนความคิดของเขาไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนการกระทำไม่ได้ด้วยนะคะดูน้องโอ้โหสวยมากเลี้ยวตรงเป๊ะๆบางคนน่ะบอกว่าขับรถไปแล้วไปแล้วมาเรียนกับครูน่ะไม่ได้ตรงแบบนี้นะเลี้ยวเลื้อยไปเลื้อยมาขับรถไปแล้วนะขับมาหาครูได้นี่แหละเลี้ยวเลื้อยไปทั่วเลย มี มีนะคะ นี่น้องมาเรียนจากคนที่ขับรถไม่เป็นเลย เรียนไปสามวันเองได้ขนาดนี้นี่แบบ เป็นที่ตัวน้องด้วยนะ เป็นที่ตัวน้องนะคะน้องเป็นคนมีความพยายามเป็นคนมีความตั้งใจนะคะ เป็นคนหัวอ่อนขี้กลัว เรียบร้อยเนี่ยพวกเด็กที่เรียบร้อยเรียบร้อยนี่จะสอนยากนะคะ เพราะว่าเขาจะขี้กลัวมาก แต่น้องอ่ะน้องน้องตั้งใจเรียนมากเลยเป็นเด็กดีนะคะน่ารัก <laughs> สอบผ่านแน่นอนติดตามกันนะคะเดือนหน้าเพราะว่าน้องต้องหยุดยาวนะคะยี่สิบเดือนหน้าถึงจะมาเรียนอีกทีนึงอันนี้เพิ่งจะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเดือนเมษาอีกเดือนนึงอะค่ะกลับมาใหม่เพราะน้องติดธุระติดสงกรานต์ติดอะไรหลายอย่างนะคะก็เลยรอเดือนหน้ามาใหม่ เรียนไปสี่วันรอบหน้ามาเรียนอีกสี่วันพร้อมสอบเลยนะคะเพราะตอนนี้น้องก็ออกถนนได้นะคะครูพาออกถนนเมื่อวานนี้ ก็ออกได้อยู่นะคิดว่าถ้าพาออกถนนใหญ่ก็คงไปได้นะคะ ต้องไปทีละสเต็ป พอดีน้องหยุดยาวครูก็เลยยังไม่พาออกถนนใหญ่ที่มันมีรถรถเยอะๆอะค่ะเดี๋ยวน้องจะกลัว รอบหน้ายังมีนะคะมาเรียนรอบหน้ายังเหลือตั้งสี่วัน เก่งและเป็นแน่นอนนะคะใครที่มาเรียนกับครูเพ็ญ สังเกตรถน้องเลี้ยวมาอยู่ในเลนซ้ายด้วยนะคะไม่ให้เลี้ยวกินเลนขวาค่ะไม่อนุญาตนะคะ ครูไม่อนุญาตให้นักเรียนครูเลี้ยวแล้วกินเลนขวา ข้างทางก็ไม่เอาค่ะเลี้ยวแล้วต้องตรงบังคับนะคะ เก่งมาก แล้วเดี๋ยวครูก็จะให้น้องเอาล้อซ้ายทับเส้นขาวนะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายเพื่อเซตรถรอที่จะไปเทียบฟุตบาทฝั่งนู้น ผ่านแน่นอน ดีใจนะคะที่ที่ได้สอนนักเรียนหลายๆคน ทับเส้นลูก อันนี้น้องลืมค่ะ <laughs> ลืมไปว่าต้องเอาล้อซ้ายทับเส้น ปรับรถให้ตรงเลยลูก จ้า ปรับรถให้ตรง ตรงไป ล้อซ้ายทับเส้นแล้วตรงไปนะลูกนะ เทียบฟุตบาทอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวครูพาไปวนบนถนนลูก เปิดกระจกไว้นิดนึงนะคะ ก็จะได้ยิน ได้ยินเสียงครูเบาๆ ต้องตะโกนถึงจะได้ยิน ถ้าอยู่ไกลๆนะคะ ไม่ได้ยิน อ่า ช้าๆนะคะ ช้าๆลูก ล้อซ้ายทับเส้นไว้ ตรงไป ตรงไป จ้า ตรงไปนะลูกนะ แนวล้อ ดูแนวล้อให้ดีลูก ดูแนวล้อให้ดี เอาตรงๆก่อนนะลูกนะ หนูจะชิดซ้ายตอนนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าชิดซ้ายตอนนี้รถจะชนฟุตบาทนะลูกนะ เออ ให้ถึงมุมก่อนลูก ถึงยังคะ ถ้าถึงแล้วก็ปรับลูก ปรับให้ชิดให้พอดี ใจเย็นๆ มองข้างหน้าไว้ลูก ถ้าชิดแล้วหนูก็ปรับรถให้ตรงนะลูกนะ ชิดซ้ายด้วยนะ ชิดซ้ายหรือยัง หนูต้องเช็คด้วยนะคะ บางครั้งหนูเอาเข้ามานิดเดียวหนูก็เอาออก เอาออกมันก็ห่างนะลูกนะ ใครไม่ดื้อกับครูอ่ะ ครูก็ไม่ดุนะ เออ แต่ถ้าดื้อก็จำเป็นต้องดุนะคะ ไม่ฟังอ่ะ เป็นธรรมดาของครูมากเลยนะคะ ใครดื้อๆไม่ฟังครูอ่ะ ทำไม่ได้ พูดแล้วพูดอีกไม่ฟังครูเลย เชื่อแต่ตัวเอง อันนี้ก็ต้องโดนดุหน่อยนะคะ เออ แต่ถ้าไม่ดื้อกับครูอ่ะ ครูพูดแล้วฟังครูอ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ ล้ออยู่ในยี่สิบห้าเซน พอดี อยู่ในยี่สิบห้าเซนพอดีนะคะ แต่ห่างล้อหลังครูว่าห่างไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรแล้วค่ะ เรียนวันแรกเหลือตั้งหลายวันนะคะ ปรับได้ให้ชิดกว่านี้ได้ แต่ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เพราะรอบแรกนะคะ ห่างมาก รอบที่สองชนเลย อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยถ้าทำอีกหลายๆครั้งก็คงเป๊ะขึ้นนะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ น้องนิวค่ะ เดือนหน้าสอบ อืม ช้าๆเราจะเลี้ยวซ้ายลูก เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายลูก อ่า เบรกชะลอ ลดความเร็วลงนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ชิดด้านซ้ายเล็กน้อยลูก นิดนึง ถ้าบนถนนใหญ่เราต้องเปลี่ยนเลนซ้าย อันนี้เราไม่เปลี่ยน เพราะว่าด้านซ้ายไม่มีหลายทางนะคะ แบบนี้ไม่มีหลายทาง แล้วก็เลนซ้ายเขาไม่ได้ขับกันด้วยแหละ อ่า อันนี้มันเป็นซอยนะคะ อ่า หันหน้ารถไปทางซ้ายเยอะๆลูก เหมือนเมื่อวานที่ครูสอนแล้ว หันมาแล้ว เบรกชะลอ นี่ลูก นี่ นี่ นี่หันมา เออ ซ้ายว่างมากลูก อ่า เบรกชะลอ หยุดก่อน หยุด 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 จ้า ดูรถทางซ้ายขวาลูกว่างไหมคะ ว่าง อ่า มาเลี้ยวมาลูก เลนซ้ายนะลูกนะ เลนซ้ายลูก เลนซ้าย เลนซ้ายนะคะ เลนซ้ายลูก จ้า มองข้างหน้าลูก ข้างหน้า คืนได้หรือยังคะ เออ ไม่รู้มีรถมาหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆคือเราต้องเลี้ยวให้ตรงเลน ไม่ ไม่ว่าจะมีรถมาหรือไม่ก็ช่าง อันนี้เลนจะเห็นว่ามีทางแคบนะคะ เป็นทางแคบไม่มีหลายทาง น้องต้องเลี้ยวให้ตรงทาง อ่ะ ไปลูก แตะคันเร่งได้ พอเราเลี้ยวแล้วก็แตะคันเร่งได้ค่ะ ไปได้ อืม หนูจะไม่มั่นใจเรื่องตอนเลี้ยว เนาะ เลี้ยว เออ เลี้ยวให้ชิดลูก เราต้องไม่กลัวค่ะ ครูว่าถ้าหนูไม่กลัวหนูจะเลี้ยวได้ แต่นี่หนูกลัว หนูกลัวเลี้ยวมากเกินไป กลัวรถมา เลยลืมเลี้ยว เออ ลืมเลี้ยวให้ชิดให้ตรง ไม่เป็นไรหรอก ของพวกนี้เดี๋ยว เลี้ยวบ่อยๆก็จะเก่งขึ้น ค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆ อ่ะ ขวาว่างเลี้ยวที่ซ้ายลูก เลี้ยวที่ซ้ายนะคะ หนูต้อง หนูต้องเลี้ยวให้ชิดลูก มองขวาใหม่เร็ว ขวาว่างไหม
ว่างว่างค่ะ
เอออ่ะ ไปเลี้ยวมาเร็ว เลี้ยวมาทางนี้ลูก อืม เลี้ยวซ้าย จ้า ซ้ายมาลูก จ้า ทำไง เลี้ยวแล้วคืนลูก คืน คืน ไม่ให้รถลงข้างทาง ไม่ให้รถไปเลนขวาลูก ไม่ให้รถไปเลนขวา เพราะว่ารถจะชน อืม ปรับให้ตรง ปรับประคองมาลูก นะคะ เออ นั่นแหละ แรกๆเรายังเลี้ยวไม่เป็น เลี้ยวไม่เก่ง หนูก็ต้องหัดเลี้ยวในที่ที่มีรถน้อยๆก่อน แล้วก็เลี้ยวช้าๆ ค่อยๆเลี้ยว เลี้ยวให้ตรง อ่ะ ไปลูก จ้ะ ไปเรื่อยๆลูก อืม จ้ะ เราเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย จ้า เลี้ยวใหม่อีกทีหนึ่งแบบเมื่อกี้นี้ใหม่ เบรกชะลอไว้ ชะลอไว้ รถนี่ก็แปลกเนาะ ชอบแซงทางแยก เนี่ย แซงทางแยกแซงได้ไง <laughs> มันแซงไม่ได้ อ่ะ ชะลอหน่อยลูก เลี้ยวนะคะ เลี้ยวเลน เลนไหนลูก เลน เอาไปลูกไป ไปค่ะ ว่าง ว่างแต่เราต้องเลี้ยวไงลูก เลี้ยวมา เออ ถ้าเราไม่เลี้ยวนี่แหละลูกมันจะชน อ่ะ เบรกชะลอหน่อยเร็ว เบรกชะลอหน่อย คืนตอนไหนลูก ค่อยๆ คืนตอนไหน คืนให้รถมันตรง เออ ถ้าหนูเลี้ยวแล้วรอให้มันตรงแล้วค่อยคืนก็คืนไม่ทัน อย่างเมื่อกี้นี้ทำไมถึงไม่เลี้ยวลูก
เมื่อกี้
เออ
คือเรามันตรง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงตอนเริ่มเลี้ยวที่ครู ที่ครูช่วยเมื่อกี้เนี้ย ทำไมหนูถึงไม่เลี้ยวมาลูก
อ๋อนึกนึกว่ายังไม่ถึง
กลัวกลัวรถ นึกว่ายังไม่ถึง เอาหัวรถสิลูก ไม่ใช่ตัวเรา เอาหัวรถนำลูก หัวรถมาถึงทางแล้วหนูก็ต้องเลี้ยวไง เมื่อวานที่ครูสอนไง หัวรถถึงปากซอย ถึงทางที่เราจะเลี้ยว เออ อ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวไปสิลูก อ่ะ เลี้ยวเข้าซอย เดี๋ยวครูจะดูซิว่าหนูเลี้ยวตรงไหม อ่ะ เบรกชะลอเนี่ย หัวรถถึงลูก เอาหัวรถ หัวรถถึงปากซอย เบรกชะลอ อ้าว เลี้ยวลูก หมุนเยอะๆเลย ให้รถมันเลี้ยวลูก ค่อยๆ เออ เออ นั่นแหละ ก็หนูกลัวไงลูก หนูว่ามันยังไม่ถึง หนูก็เลยไม่เลี้ยว หนูกลัวมันเบียด เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายกว่าเมื่อกี้นี้ไหม นี่ เลี้ยวมาแล้วตรงเลย อืม อ่ะ ตรงไปลูก อืม หนูกลัวมันเบียดซ้าย หนูก็เลยไม่กล้าเลี้ยว ให้มันไปห่างๆตรงกลางก่อน แล้วค่อยเลี้ยว มันก็จะกินขวาลูก มันก็จะมากเกินไป เออ ขับรถให้ตรง ไป รอบหน้ามาเรียนเก่งแน่นอน อืมเก่ง
เดี๋ยวจะไปฝึกมาด้วย
<laughs> ต้องค่อยๆนะลูกนะ รู้ไหม
<laughs>
เออ ไปฝึกมาเองก็ต้องค่อยๆลูก ค่อยๆฝึก อืม อันนี้เห็นไหมปีป้ายลูก ป้ายสีเหลือง เออ ไม่ไม่เราไม่เปิดสัญญาณไฟหรอก ไม่เปิด แต่มันเป็นแบบทางโค้งลูก ทางโค้งรัศมีแคบนะคะ เลี้ยวโค้งหักศอกนั่นเองเขาเรียก อ่ะ เบรกชะลอลูก เบรกชะลอ จ้า เอาเลี้ยวลูก เลี้ยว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  เลี้ยวยังไงให้ชิดซ้ายลูก เออ ให้เราอยู่เลนซ้ายเลนเดียวห้ามกินเลนขวา ไม่ให้ลงข้างทางด้วยนะลูกนะ ไม่ให้ลง เออ เนี่ย เลี้ยวให้ตรงเลน หนูต้องหัดเลี้ยวให้ตรงเลน เวลาอยู่คนเดียวไม่มีครู หนูก็ต้องเลี้ยวตรงเลนรู้ไหม ไม่ใช่แค่เลี้ยวได้นะลูก ต้องเลี้ยวให้ตรงทางด้วย